คำใหญ่ๆแน่ๆเลย ดู เป็นไง นะ เป็นไงนะครับน่ากินไหมครับ งั้นลองกินเลย สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อยกันอีกแล้ววันนี้เราก็มากับเมนู ลาบไข่ต้มยางมะพริกเฮ้ย ยางมะตูม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็มาตั้งหม้อต้มน้ำกันเลยครับ พอน้ำเดือดได้ทีแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ แล้วก็จะจับเวลา5 นาที ครบแล้วครับ5 นาทีครับปิดแก๊สเลยครับ โอ้แตกนิดนึงลูกนึง แล้วเราตักลงน้ำอุณหภูมิปกติ ทิ้งไว้มันเย็นก่อน ต่อมาเราก็ลวกหมูสับสักหน่อย ได้ครับเรียบร้อย พอไข่เย็นแล้วเราก็จะมาปอกไข่แล้วก็หั่นกันเลยครับ ต่อมาเราก็ลงมือยำกันเลยครับ ใส่หมูลงไปก่อนเลย ใส่เลย ต่อไปก็ตามด้วยพริกลาบนี่พริกลาบเป็นสำเร็จแล้วส่วนผสมแล้วเด้งขึ้นให้ดูขึ้นมาเลยปิ้ว ใส่ไปเลย ต่อไปเราก็ขยำครับเราก็ใส่ถุงหน่อยครับกันเชื้อ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยต้องสะอาดหน่อยโควิด ยำเลย แล้วปรุงรสครับใส่น้ำปลาไปครึ่งช้อนโต๊ะพอ ใส่ไป ตามด้วยผงนัวครึ่งช้อนชา หรือเล็กน้อย พวกเครื่องปรุงนี่ก็ตามคนชอบครับรสชาติแบบไหนก็ใส่ได้ตามคนชอบเลยต่อไปก็ผงปรุงรสครับ ครึ่งช้อนชาเหมือนกันใส่ไปเลยหรือนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับใส่ไปเลย แล้วชิมรสดูครับ ว่ามันอร่อยเปล่า ชิมเลย กระท่าว่า ต่อไปก็ตามด้วยไข่ครับที่เราหั่นไว้เมื่อกี้เทใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้านิดหน่อยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักชีโรยหน้าครับใส่ไปเลย จิ้ว แล้วก็ตกแต่งด้วยแตงกวาครับ ไว้รอบข้างเลย เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปกินกันเลยว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าไปกันเลย ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลย ตักเลยคำใหญ่ๆแน่ๆเลย ดู เป็นไง นะ
แม่ตีเป็นอะไร
เป็นไงนะครับน่ากินไหมครับ งั้นลองกินเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถึงแอมแตงกวา ได้ครับ เปรี้ยวเผ็ดจัดจ้าน อร่อยสุดๆเลย
ตรงนี้อะไรอะ ตรงนี้ เนี่ย ตัวอะไร อะไรมีสี หรือว่าแมลงปอ ล้างมือก่อน ล้างตรงนี้ด้วยเมื่อกี้เยี่ยวมาตรงนี้แบบ เมื่อกี้เยี่ยวมาตรงนี้แบบนี้
ให้3คำนะครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆครับ สำหรับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อยกับเมนูไข่ต้มยางมะขวิด ยางมะตูม ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อน หากใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเราแล้วก็ถ้าใครมีวิธีการทำที่แตกต่างข้อเสนอแนะ คำติคำชมคำด่าอีกแล้วครับท่านคอมเมนต์ด้านหลังมาได้เลยครับ วันนี้ก็สวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ